สวัสดีค่ะ มาพบกันที่คลิปใหม่นะคะ คลิปนี้จะเป็นเลขเด่น บนวิ่งบนนะคะ ตัวเดียว สูตรนะคะ ใช้สิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยบนนะคะ จะเป็นตัวเด่นบนนะคะ นำไปวิ่งบนได้เลยนะคะ เป็นตัวเดียว สิบล่างคือหนึ่งบวกด้วยหน่วยล่างศูนย์บวกด้วยหน่วยบนคือแปดบวกกันได้เก้านะคะ เลขที่ออกเก้าหนึ่งเก้า ถูกนะคะ มาทั้งร้อยมาทั้งหน่วยนะคะ ห้า สิบล่าง บวกด้วยแปดหน่วยล่างบวกด้วยเก้าหน่วยบนนะคะ บวกกันได้สิบเจ็ดบวกห้าเป็นสองนะคะ เลขที่ออกคือหกสี่สองมาสองค่ะ สิบล่างคือศูนย์บวกด้วยหน่วยล่างคือเก้าบวกด้วยหน่วยบนคือสองนะคะ บวกกันได้หนึ่งเลขที่ออกคือศูนย์หนึ่งสอง ถูกที่หนึ่งนะคะ สิบล่างคือศูนย์ บวกด้วยหน่วยล่างคือหกบวกด้วยสิบ อ่าบวกด้วยหน่วยบนนะคะคือคือสองบวกกันได้แปดนะคะ เลขที่ออก หนึ่งเก้าหก อันนี้ไม่มานะคะ ไม่มีแปดนะคะอันนี้ผิดนะคะ ตัวนี้บอกไปยังไม่ทราบนะคะ ศูนย์บวกเก้าบวกสองอันนี้เด่นหนึ่งนะคะเลขที่ออกศูนย์หนึ่งสองนี่ถูก งวดนี้ผิดนะคะไม่มีแปดต่อไปงวด ศูนย์ ศูนย์ล่าง ศูนย์ สิบล่างคือศูนย์บวกด้วยสิบหน่วยล่างคือสองบวกด้วยหน่วยบนคือหก เลขได้แปดนะคะเลขที่ออกคือแปดศูนย์เจ็ด ถูกที่แปดนะคะ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ สิบล่างคือเก้าบวกด้วยหน่วยล่างสองบวกด้วยหน่วยบนเจ็ด บวกกันได้สิบแปดนะคะใช้เลขแปดเป็นเด่นบนงวดต่อไปนะคะ ลองพิจารณานะคะ ลองพิจารณาดู ต่อไปจะมีสูตรดับบนให้ ให้เพื่อนๆ ไว้พิจารณานะคะ ดับบนสายแข็งนะคะ สูตร สูตรดับบนนะคะสิบล่างบวกด้วยสาม สิบล่างคือเก้าบวกด้วยสามคงที่เท่ากับสองเท่ากับสองดับบนไปแล้วนะคะหนึ่งตัว แล้วก็หมื่น บวกพันบวกหน่วยบนบวกด้วยแปดคงที่นะคะหมื่นคือหกบวกด้วยพัน หนึ่งบวกด้วยหน่วยบนคือเจ็ดแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่บวกกันแล้วได้ ยี่สิบสอง สองดับบนอีกแล้วนะคะค่อนข้างที่จะดับนะคะเพราะดับชนกันสองสูตร น่าจะดับมาหาสอง ทีนี้พอสองดับมันก็จะเหลือเด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะ แล้วก็ศูนย์นี่เป็นอะไรที่ทิ้งไม่ได้นะศูนย์บนศูนย์ล่างมีสิทธิ์มา หลักสิบด้วยค่ะ ต่อไปสิบบน บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะคะ สิบบนคือ ศูนย์บวกด้วยสิบล่างคือเก้าบวกด้วยหน่วยล่างสองบวกด้วยสามคงที่ บวกกันได้สี่นะคะสิบสี่ใช้สี่นะคะหลักหน่วยมาเป็นตัวดับงวดต่อไป ข้างบนนะคะ อีกสูตรหนึ่งค่ะ แสนบวกหมื่นบวกพันบวกหกคงที่ แสนคือสามนะคะบวกด้วยหก บวกด้วยหนึ่งแล้วก็บวกด้วยหกคงที่ บวกกันได้ สิบสองสิบสามสิบสามบวกสามเป็นหกนะคะ หกก็คือดับ สรุประดับสอง สอง สี่ หก งวดนี้ไม่ต้องเล่นนะคะสอง สี่ หก หก สี่ สอง สามตัวบนไม่ไม่มีสิทธิ์มานะคะ เป็นตัวดับไปแล้วนะคะถ้ามาก็เต็มที่อาจจะมาได้ตัวเดียว ไม่น่าจะมาถึงสองตัวหรือสามตัวนะคะ แล้วก็มีสิบแล้วก็มีดับสิบบนอีกอีกสูตรหนึ่งนะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้น มีสูตรที่แอดให้ไปก็คือเด่นวิ่งบนมีเก้านะคะก็เลยเอา สูตรดับสิบบนมาให้พิจารณาดูอีกทีนะคะเก้าอาจจะมาเป็นหน่วยหรืออาจจะมาเป็นร้อยนะคะ คงไม่มาหลักสิบนะคะย้ายหลักไปเป็นหลักหน่วยนะคะ สูตรนี้ก็คือร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกเก้าคงที่นะคะร้อยบนคือแปดบวกด้วยหน่วยล่างคือสองนะคะบวกด้วยเก้าคงที่บวกกันก็ได้กับสิบเก้าใช้เลขเก้านะคะ เป็นตัวดับสิบบนงวดถัดไปนี่จะถึงนี้นะคะหนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกห้านี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ มันเป็นเลขที่ไม่สวยบนก็ไม่ต้องเล่นถ้าจะเล่นเก้าก็ ถ้าไม่แน่ใจก็เล่นหลักสิบนิดหน่อยก็ได้นะคะ ไปลงที่หน่วยหรือร้อยไปเลยนะคะ เลขเก้านะคะ ก็แปดนี้ก็ แปดนี้ก็เน้นที่หลักสิบ หลักร้อยนะคะ เด่นแปดบนเนี่ยขอเน้นที่หลักสิบกับหลักร้อยหลักหน่วย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็แล้วแต่เพื่อนนะคะถ้าเพื่อนชอบหลักหน่วยก็ติดไว้นิดนึงก็ได้ค่ะติดไว้ได้นะคะอย่าอย่าเชื่อทั้งหมดนะคะ โอเคสูตรนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ลองไปพิจารณานะคะ ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ